สวัสดีครับทุกคนคือตอนนี้นะครับเรามีช่อง TikTok แล้วนะครับก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับคือตอนนี้จะลงแต่พวกคลิปไฮไลท์จากช่องนี้นะครับก็เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับกำลังปั้นใหม่นะฮะเอาละครับก็ในคลิปนี้นะครับแน่นอนว่าไม่ได้มาเล่น reload ครับ มา rank ธรรมดาวันนี้นะครับเราก็จะมาชิวๆกันนะครับเราจะมาไต่ rank กันในโหมดปกตินะครับผม ไปชิวๆ let's go ระหว่างหาห้องนานนะครับ ทำไม โคจิกูหน้าซีดขนาดนี้เนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยนะครับก็ห่างหายไปนานนะฮะในวันนี้เรามากับทีมเบแม็กครับโอ้โห ไป ก็อีกประมาณมันจบซีซั่นที่เท่าไหร่วะ21ปะ น่าจะนะครับ เดี๋ยวเราไต่แรงธรรมดาให้มันสูงๆไว้นะอันนี้แพท2อะทุเรศทุลัง ว้าวกลางปีก เฟี้ยวจัด ตัวมันอ้วนจังวะ บังจอหมดเลย บังจอจริงนะเนี่ยมองไม่เห็นคนอื่นเลย ไปครับหาคนเลย ช่วงนี้ก็ย้อนไปดูไฮไลท์เก่าๆตัวเองนะครับก็รู้สึกว่า แบบโอ้โหตอนนั้นกูทำไปได้ไงวะโคตรโหดโคตรตึง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาลองแบบ เล่นให้ได้เหมือนแต่ก่อนนะฮะตอนนั้นแบบหนุ่มๆไงตอนนี้แก่แล้ว ใครนั่งทำอะไร คน AFK ที่ยืน AFK ตั้งนาน โอ้ยปิงปิง กูไม่ยิงให้ตายวะ เฮ้ย โอ้แค่เอมก็ติดลบแล้วตอนนี้ปืนซีซั่นใหม่ๆนี่มันยิงยากไง อันนู้นซีซั่นเก่าๆมันแบบปั๊มอะไรเงี้ยมัน ถนัดมืออยู่แล้ว เฮ้ยอะไรอะ ชิปปืนระเบิดเหรอ เฮ้ยทำไมช็อตกันยิงไม่ค่อยโดนวะ มาครับช่วงนี้เราจะไม่แอนตี้ดาบแล้วนะฮะ เราจะเข้าร่วมในเมื่อมันโกงดีนักนะครับกูจะใช้แม่งเลย มีคนทิ้งวาร์ปไว้ ตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ย ข้างหลังเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยแม่นมาก ในนี้ นี่ไง โอ้โห ฟันกูเป็นผักเป็นปลา เออ คนมา ใจเย็นพวก ยังไม่มีช็อตกันเลยวะ นี่ไง อันนี้ปืนอะไร Explosive อ๋อ ปืนระเบิด โอ้ อ๋อมันเป็นไรเฟิล เชี่ยดาบอีกแล้ว เย็นดิ bro เพิ่งเจอกันเอง อุ้ย76เฮ้ยอันนี้โกงว่ะ มาอีกตัว1 เม็ด อู้ เดี๋ยวมันหมด โอ้ แรงมาก โอ้โหโดนตัวเอง เจ็บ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 โดนวง อู้ เฮ้ย ทำอะไรน่าเฮ้ย ฮึบ เจ็บมากเจ็บมาก เฮ้ย นี่ไงดาบทำพิษ โอ้แรงมาก โอ้ โอ้ย แคมหมอ มันก็เบานะระเบิดอะ แต่แรงกว่านี้ก็น่าจะโกงเกินนะ พอเจาะได้อยู่ อุ้ยอุ้ยมาดิมาดิวัดปะล่ะ เฮ้ยวงไปทางนู้น วับแล้ว โอ้ อุ้ย ผมแค่เก็บของเอง โอ้ปิงมา ตายละ อู้กูตายแล้วงี้โอ้ ไม่ต้องบวกเลยตายละ เฮ้ย ขอแบบ ให้ได้มันๆหน่อย ปิงทำไมวะ108ตรงนั้น ถ้าไม่ติดไว้ปิงถ้าไม่ติดว่าปิงนะ เออประคำ มันต้องมาทางนี้ไป ทุกคน เราอาจจะตายได้นะครับ ตอนนี้ เซเว่นมาส่งของ ฮัลโหลครับ โอ้โหกูมอบเลย เอาเลยครับก็โอ้โห มึงไม่ถึง100ไปเลยวะ ไปกันต่อ มาครับถึงปิงเราก็ไม่ท้อนะครับถึงจะมีอะไรรบกวนเราก็ไม่ท้อเหมือนกันนะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยทำไมลงแบบสูงวะ ลงช้าเลยเนี่ย ลงไปครับไม่ต้องเลือก2 ดอกพอ เฮ้ยแหลกอะไรอะ เฮ้ยทำไม frame rate เหลือเท่านี้ทำไมอะทุกคนโอเคเป็นปกติแล้วนะครับ ตกใจหมดเลย ปกติปะวะไม่ปกติอะ เฮ้ยอะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นครับ ท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ โหแรงลดด้วย เอาละครับเราเปลี่ยนมาเป็นโหมด OG Season 2 กันบ้างนะครับอันนี้ยังไม่เคยเล่นเลยไม่รู้ว่าเป็นไงเนื่องจากแรงโหมดปกติเนี่ยเมื่อกี้หาห้องไปประมาณ8 นาทีนะครับ ไม่เจอฮะ แม่ง เอาละครับ7 นาทีครึ่งผ่านไปโอ้โห แน่นอนว่าโหมดนี้ก็ไม่มีคนเล่นเช่นกันนะครับ มากู reload ก็ได้ไป มาครับกับโหมด reload ที่เรารักเฮ้ยทำไม rank unrank วะ มัน re-rank แล้วหรอ คือจากที่ผมไปดูตรงที่เลือกโหมดอะ มัน reload จะมีคนเล่นมากสุดนะครับ Battle Royale ไอ้ rank ปกติเนี่ย 30,000 คนเอง อันนี้ 200,000 เกิดอะไรขึ้นกับ Fortnite โอ้ โอ้ เฮ้ย unrank จริงเหรอ เหมือนจะจริงแฮะ จ๊ะเอ๋ ใครยิงวะเอ้ย ไว้ตานี้ขอสัก30 คิวถึงปะวะ ไปเว้ยครับ ไปเว้ยครับคืออะไรไปครับทุกคน รัวๆฮะรัวๆชอบจริงๆการ smurf อย่างเงี้ยเฮ้ยเอาไปหมดเลยเชี่ยนี่ ไหนวะบนบ้าน มีคนเป็นบ้างเปล่าวะ นี่ไงหนึ่ง อุ้ย มันอะไรกันครับนี่อ่ะ ยิงกันแบบนึกว่า zero build อ่ะ เฮ้ยปืน เป็นไร ใจเย็นเด้อ โอ้โห โอเคเปิดแรง ตะแลด แรงบอล เฮ้ยคน โอ้ย มันมีคนยิงตรงเนี้ย มองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยปิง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  ยิงไม่โดนสักที ปืนมันระยะสั้นเหรอปืนเนี่ย โหยิงไม่โดนเลย โอ้โหแหลกจัด โอ้แรงมาก อันนี้เล่นเป็น เอาม่วงด้วย โอ้มินิกันโอ้ย โอเค silver 2
ASMR
ไหนวะ Ranger Shotgun ขึ้นมาตอนไหนวะ โอ้ ใครมันยิงตรงนี้วะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยหลังมาเพื่อน เยอะเลยอะ โอ้ โอเคตอนนี้ ไป โกหนึ่งครับ ไม่ต้องเปิด <coughs> ไปดับ โอ้แชมเปี้ยนมาไงอ่ะ โอ้โหติดดีเลยอ่ะ เก็บไปเล่นขำๆดีกว่า เฮ้ยสวนคนเร็ว อุ้ย aimbot วะเนี่ย โก2ครับผม งงไอ้แชมเปี้ยนอันนี้หลุดมาได้ไงเนี่ยตัวหนึ่ง ไปกันต่ออันนี้น่าจะเป็นตาท้ายแล้วนะทุกคนก็ เราไม่ได้จะมาไปอันเรียวอีกรอบหรอกนะครับก็เดี๋ยวแบบเล่นชิวๆไปแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเยอะจังวะ ตัวเดิม ตัวเดิมมันเนี่ย มาอะไรตรงนี้เยอะแยะวะ อู้ ไม่เชื่อโอ้โห โอ้โหแท็กยิงคนแรง อุ้ย โดนช็อตกันนะมาดิ เฮ้ยขอของก่อน ดับส์ โอ้ย ดูปืนที่มันให้ ลงมาอย่างนี้เหมือนไม่มีชีวิตแล้วครับ ไม่มีอะไรเลย โอ้ อุ้ยในพุ่ม โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยอย่างนี้ ไปครับผม คือมันขึ้นตาละแรงสองแรงอะ ไป โก3คลิปนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะแรนดอมนิดหนึ่งนะครับเล่นอะไรไปเรื่อยเลยก็ถือว่าแบบดันแรงกันแหละนะครับเล่นไปก่อนซีซั่นมันจะจบนะฮะเอาละครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาละครับคลิปหน้าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้วยฮะเอาละครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แล้วครับผมบ๊ายบาย เฮ้ยผิดอัน